ฮะ ฮะ มีใครที่เขาเฝ้ารอแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่บังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เธอ yeah มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ
แต่ไม่ได้บอกให้ใคร
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น
ที่คิดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ
อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอแม้ไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ ยัง I just wanna know. ไม่มีใครช่วยร้องเลยเหรอวันเนี้ย I just wanna know. มันไม่มีใครช่วยร้องเลยวันนี้เป็นอะไรกัน ฮะ Yeah, yeah, oh, yeah. ร้องได้เปล่า ที่ยังฟัง แต่มีเรื่องคุยกับเธอ yeah ที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น อยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง ไม่รู้เลยวันนี้ไม่ช่วยร้องเลยอ่ะกินแรงมากเลยอ่ะ โอ้ สุดท้ายมา เธอคงยังไม่รู้ มีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง I'ma let you know. I'ma let you know. 'Cause I love you, baby. 'Cause I need you, baby. Oh, oh. รู้ยัง นี่ยืนเป็นแผงปลาย่างเลยนะคะ ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเลย แล้วก็เป็นปลาย่างที่ตายแล้วย่างมาหลายวันแล้ว สวัสดีนะคะ ทุกคนที่มาใหม่ด้วยเห็นไหมหนูหน้าตาน่ารักใช่ไหมยืนยิ้มกันอย่างนี้ เสี่ยวด้วยน่ารักด้วยน้ำ AF11 ค่ะ ติดตามผลงานกันได้ทางช่อง YouTube นะคะ True Fantasia AF นะคะ AF ยังทำต่อนะรู้ยัง ยังมีอยู่นะ อย่าลืมดู AF กันด้วยนะคะ หน้าตาดีนิสัยดีพูดจาน่ารักขี้เล่นงี้เป็นกันเองเยอะแยะ อ้าวเพลงสุดท้ายแล้วคงจะไม่เห็นหนูเต้นมานานแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเต้นดีไหม แต่ต้องช่วย cheer up นะไม่งั้นเต้นไม่ออก โอเคนะ อย่านั่งนิ่งนะ ต้องช่วย cheer up นะ โอเคสัญญาก่อน ถ้าเงียบไม่เต้นนะ โอเคเพลงมาเลยค่ะ